งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้วพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ปีนี้ข่อยสิเกษียณบ่ได้มาโรงเรียนทำงานคือเก่า เพื่อนพ้องพี่น้องถามข่าวเกษียณแล้วเจ้าสิไปเฮ็ดอีหยังโอ้ยเกษียณแล้วสิเฮ็ดหยังบำนาญสิพอใส่บ่เงินก็บ่ขอได้จักล้านอุกอัง คือบ่เอาไปลงทุนก่อสร้างหอพักต่างๆซื้อที่ดินทำนาโอ้ยคืออยากน้ำข่อยแท้ละวาข่อยเกษียณบ่แม่นข่อยตายแค่บ่ได้ไปทำงานคือว่าดิ้นรนขวนขวายใช้ชีวิตธรรมดาเป็นเจ้านายเวลาไม่ได้มาวุ่นวายโอ้ยเกษียณเด้บ่แม่นตาย เห็นเขาเกษียณสุปีสุขทุกข์ก็มีเป็นโลกีวิสัย มีงานอีหยังก็เฮ็ดไปเรื่องลงทุนค้าขายบ่มีในสมองโอ้ยอยู่แบบประคับประคองออกไปท่องเที่ยวทั่วแดนบ่ต้องเขียนแผนรอเจ้านายมายอง บ่ต้องทำเพื่อสนองยืนโคดกองจองรองรับอารมณ์ใคร ราชการก็บ่ต้องไปหัวโขนถอดไว้หน้ากากถอดวางโอ้ยจังแม่นคอยสว่าง เห็นเขาเกษียณสุปีสุขทุกข์ก็มีเป็นโลกีวิสัย มีงานยังก็เฮ็ดไปเรื่องลงทุนค้าขายบ่มีในสมองโอ้ยอยู่แบบประคับประคองออกไปท่องเที่ยวทั่วแดนบ่ต้องเขียนแผนรอเจ้านายมาย่อง บ่ต้อง ทำเพื่อสนองยืนโขดกองจองรองรับอารมณ์ใคร ราชการก็บ่ต้องไปหัวคนถอดไว้หน้ากากถอดวางโอ้ยจังแม่นคอยสว่าง
หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญ พายุฝนภัยผ่านใจบางบางมันต้านทานไม่ไหว เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกค ครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนี่ยวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนี่ยวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง มือจับมือใจเหนี่ยวใจ เคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง
ครับสวัสดีครับผม นายเชาบุญพรหมอ่อน รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนกบินทร์วิทยา นะครับก็ สำเร็จ การศึกษาในระดับปริญญาตรีเอกภาษาไทยนะครับ ครับสำหรับประวัติของการปฏิบัติภาระหน้าที่ที่ผ่านมา เริ่มแรกหลังจาก จบการศึกษาจากวิทยาลัยครูฉะเชิงเทรา ก็มารับราชการเป็นครูผู้สอน ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการได้ประมาณ สี่สิบ ปีเศษนะครับ ก็ ย้าย นะครับไปช่วยราชการ ก็ก็ก็หลายแห่งนะครับได้ ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของรองผู้อำนวยการในส่วนของ ตรงนี้นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เจ็ด เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ผมเอง นะครับได้ ย้ายเข้ามาสังกัดของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตเจ็ด นะครับ มีความ ประทับใจ ในในในส่วนของตรงนี้เพราะว่า ในในส่วนของการมัธยมศึกษานั้น ผมว่ามันทำหน้าที่ ของความเป็นครูได้สมบูรณ์แบบ นะครับ ก้าวเข้ามาอยู่ก็ได้รับความอนุเคราะห์ จากพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครูในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็น เจ้าหน้าที่ของเขตนะครับก็ได้ให้ความอนุเคราะห์ นะครับเราทำงานด้วยกัน ไม่มีปัญหานะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย นะครับที่ ให้ความอนุเคราะห์ในส่วนความภาคภูมิใจที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ นะครับก็ ได้มีความภาคภูมิใจเพราะว่าหนึ่ง เราเป็นศิษย์เก่าของกบินทร์วิทยา ก็ได้มีโอกาสมารับใช้กบินทร์วิทยา นะครับอีกอันหนึ่งที่ภาคภูมิใจก็คือมีส่วน ในการที่จะ ช่วย นะครับให้นักเรียน มีศักยภาพนะครับโดดเด่นสูงขึ้น นะครับในหลายๆด้านแล้วก็มีส่วน ช่วยให้คุณครูและบุคลากรได้พัฒนาตัวเองมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น นะครับก็ เต็มจำนวนที่ควรจะเป็น นะครับในส่วนของ ตรงนี้นะครับก็ ใกล้เกษียณหรือไม่ใกล้แล้วครับก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะ ต้องอำลาชีวิตราชการ ก็ขอฝาก นะครับ ข้อคิดไว้นิดหนึ่งการเป็นครู ที่ดีนั้น มันเป็นได้ยาก นะครับครูทุกวันนี้ เป็นได้กันทุกคนแต่การเป็นครูที่ดี มันเป็นได้ยากพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีจิตใจมีคุณธรรมมีจริยธรรมพอสมควรนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ว่าการเป็นครูทุกวันนี้ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าสื่อ นะครับมัน แรงมากนะครับก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ นะครับส่วนอื่นๆ ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพราะพวกเรามีวุฒิภาวะกันทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางละไมบุตรถาวร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกบินทร์วิทยา ทำหน้าที่การสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เริ่มรับเริ่มรับราชการเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน พศสองพัน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงเรียนโพนทองวิทยา อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ทำงานอยู่ที่นั่นสองปีนะคะ แล้วก็ได้ย้ายมาที่โรงเรียนกบินทร์วิทยา เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยวันนี้อะค่ะ ทีนี้ หน้าที่ ก็คือสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับนักเรียนก็มีความประทับใจ ที่ เราสอนอยู่ที่นี่มันเป็นเราเป็นศิษย์เก่าของที่นี่ด้วย แล้วก็เราได้ทำงานได้มาเป็นครู ก็กลับมาทำงานที่นี่ ก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจ ที่เราได้กลับมาเหมือนกลับมาบ้านของเราหลังหนึ่ง แล้วก็อยู่ยาวนานนะคะ Kabinwittaya เนี่ย มันเหมือนเป็น เป็นโรงเรียนของตระกูลดิฉันเองเลยก็ว่าได้ เพราะว่า ตั้งแต่พี่ชายน้องสาวและหลานและรวมทั้งตัวเองก็เรียนอยู่ที่นี่ แล้วก็จบที่นี่ แล้วก็ได้กลับมาทำงานอย่างกบินวิทยานะคะ ก็เต็มใจที่จะสั่งสอนศิษย์ให้เขาได้มีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษนะคะ ก็อีกความภูมิใจอันหนึ่งก็คือได้รับให้ทำเป็นหัวหน้ากิจกรรมของยุวกาชาด เราก็ได้เข้ารับการอบรมไปอบรมหลักสูตรต่างๆ หลักสูตรครูผู้นำยุวกาชาด แล้วก็นำความรู้กลับมาปรับใช้กับการทำงานของเรา ปรากฏว่าก็เรียบร้อยด้วยดี ก็เพื่อนร่วมงานก็ให้ความร่วมมือ มีความรักมีความสามัคคีกัน อีกงานหนึ่งที่ภูมิใจก็คือเอ่องานผู้จัดการศูนย์อิลิก ศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ อันนี้ก็คือได้ได้ใช้ความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษเต็มที่ ก็เป็นศูนย์ที่ให้บริการความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษทั้งครูทั้งนักเรียนค่ะ ซึ่งตัวเองก็รู้สึกภาคภูมิใจมาก ในโอกาสที่จะต้องเกษียณอายุราชการ ก็อยากจะฝากกบินวิทยาไว้กับรุ่นน้องๆนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นพี่ ฝากไว้กับรุ่นน้องๆที่จะช่วยดูแลนักเรียนของเราดูแลโรงเรียนของเราให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป สมกับที่ผู้ปกครองและชุมชนให้ความไว้วางใจให้ความหวังกับเรา ขอบคุณค่ะ
จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวรรณากระแจะจันทร์ ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกบินทร์วิทยา ตลอดระยะเวลา สามสิบแปด ปี ที่ดิฉันได้เป็นคุณครู แนะนำสั่งสอนศิษย์อยู่ณโรงเรียนกบินทร์วิทยาแห่งนี้ ความภาคภูมิใจความประทับใจที่ดิฉันมีต่อโรงเรียนกบินทร์วิทยา และก็นักเรียนทุกๆคนที่เป็นที่เป็นศิษย์รักของคุณครู ก็คือ เอ่อ ได้นำหลักความดีสากลห้าประการ คือความสะอาด ความมีระเบียบ ความสุภาพ การตรงต่อเวลา และมีสมาธิ มาใช้ในโรงเรียนกบินทร์วิทยา มาใช้ในการพัฒนาตนเอง และนำไปเผยแพร่ให้กับศิษย์ทุกๆคน ความประทับใจที่ได้มีส่วนผลักดันหรือมีส่วนสนับสนุนเล็กๆน้อยๆให้กับทางหมวดสังคมหรือทางโรงเรียนของเราที่ได้นำเอาหลักความดีสากลห้าประการนี้ไปใช้เพื่อกิจกรรมของโรงเรียนวิถีพุทธในคาบวิถีพุทธนะคะ ในการที่โรงเรียนเนี่ยได้รับการประเมินจากโรงเรียนวิถีพุทธ มาผ่านการประเมินมาเป็นโรงเรียนวิถีพุทธขั้นสูง และก็ยิ่งภูมิใจยิ่งขึ้นไปอีกคือ ทางโรงเรียนได้นำหลักความดีสากลห้าประการนี้ใช้เป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนกบินทร์วิทยา ซึ่งมีประกอบไปด้วยความสะอาด ความมีระเบียบ ความสุภาพ ตรงต่อเวลาและมีสมาธิ ซึ่งประกาศใช้เป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียน เป็นคำที่คุณครูมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ถึงแม้คุณครูจะมีส่วนที่สนับสนุนเล็กๆน้อยๆ เป็นฟันเฟืองเล็กๆของงานนี้ แต่มันก็เต็มไปด้วยความประทับใจ ความภาคภูมิใจ สุดท้ายนี้ที่คุณครูจะเกษียณอายุราชการไป ก็ขอฝากฝังให้โรงเรียนกบินทร์วิทยานี้นำเอกเอกลักษณ์ของอัตลักษณ์ของโรงเรียนกบินทร์วิทยาเนี่ยออกมาใช้ให้โดดเด่น ให้นักเรียนสำนึกอยู่เสมอว่าโรงเรียนเรามีอัตลักษณ์คือกบินทร์วิทยาจะต้องสะอาด จะต้องมีความเป็นระเบียบ มีความสุภาพ ตรงต่อเวลาและมีสมาธิ ในการที่จะพัฒนาโรงเรียนกบินทร์วิทยาให้เจริญก้าวหน้า และก็ อืม แล้วก็มีความสำเร็จต่อไปในอนาคต ขอฝากให้สารงานโรงเรียนกบินทร์วิทยาในด้านอัตลักษณ์ความดีสากลนี้ต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สอนเดชผจญ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกบินทร์วิทยา ทำหน้าที่ครูแนะแนวโรงเรียนกบินทร์วิทยา เป็นเวลา สามสิบ กว่าปี ความประทับใจที่อยู่โรงเรียนนี้ก็คือสิ่งแรกได้อยู่ใกล้บ้าน ได้ดูแลพ่อแม่ แล้วก็เดินทางสะดวก สิ่งที่สองก็คือมีลูกศิษย์ที่ดี มีหลากหลายอาชีพ ซึ่งคำกล่าวหนึ่งที่บอกว่าครูอยู่ตรงไหนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เราก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ ลูกศิษย์ได้อาศัยทุกที่ ถึงเราจะไปต่างถิ่น เราก็จะได้เจอลูกศิษย์เราตลอดทาง อย่างที่สามก็คือได้เพื่อนดี ทั้งในโรงเรียนได้กัลยาณมิตรที่เป็นครูทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนนะคะ ให้การสนับสนุนทุกอย่างเวลาให้ความร่วมมือของการทำงาน ส่วนอย่างที่สี่ก็คือผู้บริหาร ซึ่งให้ความเมตตาให้การอุปถัมภ์การเรียนรู้มาจะสอนให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็มีอีกหลายๆสิ่งที่เป็นความประทับใจ ซึ่งซึ่งไม่สามารถที่จะกล่าวได้จนจนครบ
ยิ่งภาคภูมิใจก้าวสู่วั พักผ่อนชีวิต
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางนาตยาสูงเนิน
จากจร
เป็นครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ประวัติการสอน ครูเคยสอนที่โรงเรียนสายมิตรศึกษา โรงเรียนวังดานวิทยาคม โรงเรียนวัดโคกอุดม โรงเรียนบ้านโนนสะอาด โรงเรียนวัดใหม่พรหมสุวรรณ และได้สอบบรรจุเป็นข้าราชการครูที่โรงเรียนวังตะเคียนวิทยาคม และย้ายมาประจำอยู่ที่โรงเรียนกบินวิทยา ความประทับใจที่ครูได้สอนที่โรงเรียนกบินวิทยา ก็คือครูได้สอนตรงกับเอก และได้สอนตรงกับ ความตั้งใจที่อยากจะสอนนักเรียนในระดับมัธยม สิ่งที่อยากจะฝากไว้กับนักเรียนก็คืออยากให้นักเรียนเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครู เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ
ยอดผู้นำ ท่านรองเชาว์ บุญพรหมอ่อน สำเนียงอ้อน ครูละไมใช้ภาษา หมั่นทำบุญ คุณธรรมคู่ ครูวรรณา ครูเทียมจันทร์ เปี่ยมศรัทธา มาจูงใจ ครูนาตยา แม่ศรีเรือน เหมือนยอดแม่ ควรค่าแท้ ครูแผ่นดิน อินสมัย น้อมมุทิตา คราเกษียณ เปลี่ยนเวียนไป ขอพรชัย ประดับครู อยู่ร่มเย็น
ถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์